วันนี้เป้จะมาซื้อกล้องนะคะ ตอนนี้ก็ที่ Future Park มี DJI เปิดสาขาแล้วนะคะ ใครสนใจมาซื้อกล้องก็แวะมาที่นี่ได้เลยแล้วกันนะคะ ที่ Future Park ชั้น 2 นะคะ วันนี้นะคะเป้มาที่นี่เป้ก็จะมาซื้อกล้อง DJI Pocket 2 นะคะ ตอนแรกที่เป้เคยใช้เป้เคยใช้ Pocket 1 แล้วก็มันก็ดีแล้วก็ทำให้อยากได้ Pocket 2 นะคะ ซึ่งที่มาซื้อเพราะว่ารู้มาว่ามุมที่ถ่ายเซลฟี่เวลาถ่ายวิดีโอนะคะ มุมมันจะกว้างขึ้น แล้วก็ภาพมันชัดมากขึ้นกันสั่นมันก็ดีขึ้นแล้ว DJI Action 2 ก็ดีค่ะ ภาพเขาก็สวยนะคะ ที่แสงเยอะก็จะออกภาพออกมาดีเลย แล้วก็ลูกเล่นเขาก็มีแปะเสื้อแปะหมวกเป็นแม่เหล็กนะคะ อันนั้นก็ดีอยู่นะคะ ก็กล้องที่เป้โอเค ที่ใช้ประจำก็จะมีที่ชอบก็คือของเป็นของพวกตระกูล DJI กับ Insta 360 นะคะ ส่วนกล้อง GoPro นะคะ ส่วนตัวเป้ไม่เคยใช้ แต่ว่าเป้ดูรีวิวมาเยอะมากๆนะคะ GoPro เนี่ยจะเป็นแบบว่าเก็บรายละเอียดภาพได้ดีดีมาก สมมติว่าเซลฟี่กล้องหน้าเทียบกับ Pocket 2 เนี่ย ก็คือตัวภาพ Pocket 2 เนี่ย เวลาถ่ายเซลฟี่หน้าเราจะใสขึ้นแต่ด้านละเอียดด้านหลังของภาพอ่ะมันจะไม่ชัดเท่ากับ GoPro แต่ GoPro หน้าเราเวลาถ่ายออกมาหน้ามันจะออกโทนสีส้มนะคะ ก็ แล้วก็ภาพรายละเอียดข้างหลังอาจจะชัดกว่าตัว Pocket 2 แต่เราสามารถนำภาพที่ได้ไปตัดต่อในคอมได้ตัดต่อละเอียดให้เก็บให้มันให้ภาพมันดีขึ้นได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป้ชอบความแบบว่า จบหลังกล้องปุ๊บโยนใส่ลงคลิปเลยคือง่ายๆ ก็เลย เลือกใช้เป็นเน้นไปทางพวก DJI กับInsta 360 ซะมากกว่านะคะ ขึ้นอยู่กับการทำงานความชอบแล้วก็รูปลักษณ์ของกล้องด้วยแล้วแต่คนชอบอะค่ะ อย่างภาพที่เห็นในคลิปนี้เป็นภาพของกล้องจาก Insta 1 X2 นะคะ ก็ภาพนี้คลิปนี้เป้ไม่ได้แต่งสีไม่อะไรเป้จับไฟล์พอตัดเสร็จปุ๊บถ่ายเสร็จปุ๊บก็จับไฟล์โยนใส่คลิปเลยนะคะ
อันนี้เป้ถ่ายในโหมด 150 องศานะคะ ไม่ได้ถ่ายในโหมด 360 องศานะคะ
เปิดในโหมด HDR ด้วยนะคะ
ตอนนี้น้องเขาก็แกะพลาสติกให้นะคะ ก็ระหว่างที่รอไปเสร็จด้วยเป้ก็จะ
ทำการอัปเดตตัวเครื่องไปเลยแล้วกันนะคะ โดยการที่ตัวเครื่องนี้เป็นของ DJI ใช่ไหมคะ ก็จะใช้แอปพลิเคชันคู่กับ DJI Mimo นะคะ โดยใช้ตัว Type C ที่ลิงก์กับโทรศัพท์แล้วก็ตัวเครื่อง แค่เสียบเข้าไป
ก็เชื่อมต่อกล้องกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปิด Wi-Fi ถ้าเพื่อนสนใจจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งอะคะเป้ แนะนำว่าซื้อกล้องอะไรก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าชอบรูปทรงมัน แล้วก็ชอบภาพของมัน แล้วก็จับถนัดมือนะคะ ในส่วนของมือถือเนี่ยมันก็ดีอยู่นะคะ แต่เป้มีความรู้สึกว่าในการของมือถือเนี่ยมันก็ถ่ายได้ถ้าคนถนัดนะคะ แต่เป้มีความรู้สึกว่าระหว่างเทียบกับกล้องมือถือกับกล้องที่เป็น action เนี่ยในการถ่ายอ่ะเป้มองว่ากล้อง action มันการถ่ายในตัวมันทำให้รู้สึกว่าถ่ายออกมาง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องโฟกัสภาพเยอะไม่ต้องแบบนิ่งจับโทรศัพท์นิ่งๆเพื่อไม่ให้กล้องมันสั่นหรือว่า มันสามารถเดินถ่ายง่ายกว่านะคะ แล้วภาพที่ออกมามันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าถ่ายภาพจากมือถือกล้องสวยๆมันก็มีข้อดีนะคะ คือไม่ต้องโยนไฟล์ใส่มือถือหรือใส่คอมอีกทีนึงสามารถถ้าจะตัดต่อก็สามารถตัดต่อทางมือถือได้เลยก็คือมันก็จะง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ตามความชอบแล้วก็ความถนัดของผู้ใช้แล้วกันนะคะ อันนี้เป้ก็พยายามจะ อัปเดตนะคะ ก็ยังไงวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป้ก็แนะนำข้อมูลบางส่วนที่เป้มีประสบการณ์กับเกี่ยวกับเรื่องกล้องที่ไม่เยอะมากนะคะ ก็แนะนำกันไปเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรมาแชร์ เป้ก็จะมาแชร์ดีๆต่อนะคะ มีสงสัยก็ถามได้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเป้จะตอบให้ไว้ให้ในใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ